สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า กลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับเมื่อนี้ได้นำแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม หวยฮานอยครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นแนวทางกันครับ เมื่อนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ก่อนอื่นขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับมื้อวานนี้ก็ เขาตัวเจาะอยู่ครับ เขาตัวเจาะตัวหนึ่งครับเขา น้อยปกติครับเขาสี่หานะครับ เขาหาซีครับเมื่อวานนี้ให้ หาซีกับมาหาซีน้อยปกติครับเขาตัวเจาะเป็นน้อยที่นิยมเล่นกันครับก็ยังดีครับ นี่แหละครับเขาหาซี น้อยปกติ ครับ มาตามต่อครับมื้อนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มื้อนี้ เด่นทักษะครับหกหนึ่งสามแปดครับ มีหกมีหนึ่งมีสามมีแปดครับ วิ่งรูดสามแปดครับ ตัวเดียวตัวเดียวให้สามครับ ครับตัวเดียวให้สาม เบิ้ล สามสามแปดแปดเด้อครับสายเบิ้ล นาซิมาสามสามแปดแปดครับ ครับตัวเจาะครับสองตัวเจาะ สองตัวเจาะที่แอดให้ก็มี สามสองสามสี่สามห้าสามเจ็ด แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัว คัดมาให้แล้วครับมีสามห้าแปด ห้าหกแปด สามสามเจ็ด หกเจ็ดแปด หนึ่งห้าหกครับ ตัวกันตัวระวังครับ สี่ห้า สี่เจ็ดครับ ครับ หวยก็มีเขามีหลุดครับเป็นเพียงแนวทางครับใส่ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่าท่านมีเลขมักอยู่ในใจเลข ฝันเลข อาจารย์ท่านอื่นๆบอกมาแต่ตรงกันก็ จัดครับ ถ้าบ่ตรงกันหรือว่าบ่มักก็สามารถกดข้ามได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดให้เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนี่เด้อครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ